เราไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์กำลังรอปิดตลาดอยู่นะคะ ตอนนี้ Call Market
ครับก็ volume มันไม่ support นะ
ค่ะค่ะ volume ออกหรือ volume ไหน
volume มัน volume มันไม่ sideway มันมันก็ยังออกเป็นตัวอยู่นะฮะ
อ่าค่ะ
มันก็ยังประคองอยู่นะแสดงว่าตลาดมันก็ยังไม่ได้อยากลงนะฮะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
volume สามหมื่นหนึ่งมันก็เป็น volume sideway นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งถ้ามันหลุดกรอบนี้ไปมันก็มันก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์หนึ่งห้าห้าแปดนะฮะ ถ้ามันจะหลุดวันนั้นถ้า volume มันห้าหมื่นล้านเนี่ยมันน่าเชื่อถือที่ต้อง short ตามลงไปนะ
อ๋อ อ๋อ
มันก็ไม่ใช่นะฮะคือการหลุดเนี่ยมันหลุดในแนวโน้ม
อืม
sideway นะฮะ
ค่ะค่ะก็มีกรอบมันอยู่นะ
ใช่แต่วันที่มันหลุดเนี่ยในรูปแบบเนี้ยถ้าเราดูว่าเป็น head and shoulder นะ
ค่ะ
คือถ้ามันหลุดอ่ะวันนี้มันจะต้องมี volume นะครับ
อ๋อ แต่แท่งมันใหญ่นะพี่วันนี้
นะครับแต่ส่วนใหญ่ head and shoulder เนี่ยมันจะมาจากแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะ กลับตัว
ใช่มันต้องเป็นแนวโน้มขึ้นอ่ะแล้วก็กลับตัวลงเนี่ย
ค่ะ
ลงแบบนี้มันก็ก็ลงได้แต่เราจะเห็นว่ามัน มันก็ยังไม่ได้ทำให้จิตวิทยามันเสียมากมายนะ
อื มยัง
ก็ยังประคองพันห้าร้อยเจ็ดสิบอยู่นะครับ
ค่ะ ก็ไม่กลัว
ส่วนทีเฟกก็ก็ short กันมามันก็เก้าเก้าห้ามันก็อยู่ที่แนวพอดีนะ
ค่ะค่ะ
แนวรับอ่ะคือคำว่าหลุดแต่มันต้องโครมลงไปเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็คุณอาจจะใช้สัญญามีเงินอยู่
อืม
short short ลงไปแต่ แต่เส้นมันไม่ได้หลุดด้วย
อืม ยังไม่ออกอาการว่างั้นเถอะใช่ไหม
มันก็ยัง มันจะไม่ยอมแพ้คือถ้าหลุด เก้าแปดหกจุดห้า ไปเนี่ยนะ อันนี้มันก็อาจจะโอ้จากตรงนี้อีกสิบจุดนะถึงจะยอมแพ้จริงใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ยังเป็น
อืม
เหมือนกับว่ายังไม่ได้เด็ดขาดอะไร
ยืนยืนอยู่นะฮะ
นะ เออถามว่าทำไมพูดแบบนี้ก็ต้องพูดแบบนี้จริงๆนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
พูดเหมือนเดิม
ไม่ใช่มาบอกว่าฟันธงว่ามันลงแน่ก็มันมันไม่ได้บอกว่ามันจะลงใช่ไหม
ทรงมันยังเป็นแบบทรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะทรง
ใช่คือมีคนอยากให้ลงอ่ะแต่คนอยากให้ลงไม่มีหุ้นขายอ่ะ
อ๋อ
เออแต่คนที่เขาไม่อยากให้ลงอ่ะเขายังถือหุ้นอยู่อ่ะคือกองทุนเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่กองใหญ่ พวก
เออกองก็ยัง
พวกขาใหญ่ยังถืออยู่ขาใหญ่
เอาลองลงไปลงไปเขาตายเลยเพราะเขาใส่มาคนเดียวหกหมื่นล้านแต่ต้นปีใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วแล้วลงไปแล้วเขาจะทำไงต่อล่ะ
อืม
นะครับก็ก็ประดึงดึงปตทไว้นะแล้ว
ค่ะค่ะ
ราคาน้ำมันมันก็ไม่ใช่เป็นใจมันก็อยู่ข้างบนสี่เก้าเหรียญนะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าราคาน้ำมันตอนนี้มันสมมติมันลงก็สองเหรียญในวันนี้เอาไม่อยู่หรอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยมันก็ยังไม่ได้แต่ถามว่าทำไมมันลงก็ตกใจเยอรมันลงมั้ง
อ๋อ ตลาดยุโรป
ยุโรปมันมันเป๋ลงมาแล้วฮะแต่มันก็เป๋ลงมาใกล้ถึงแนวรับเส้นสองร้อยวันมันอีกแล้ว
อืม ค่ะ
แต่เทียบกันตั้งแต่ต้นปีเยอรมันก็ยังอยู่สูงกว่าเรานะ
ค่ะ
เขาลงยังไงเขาก็ยังอยู่สูงกว่าเรานะตอนนี้ตลาดทั้งโลกมันขึ้นอยู่ตลาดเดียวคือดาวโจนส์
ค่ะ
เออเพราะนั้นถ้ามันจะไปนะผมว่ามันต้องรอให้ดาวโจนส์มันลงแหละ
ค่ะ
อืมหมายถึงว่าจะดูข้อมูลให้พร้อมแล้วก็แบบ นะฮะแต่เรื่องกลยุทธ์เราก็ก็รู้รู้อยู่เราก็ไม่ไม่ไม่เล่นหุ้นมากอยู่แล้วนะคุณม่อนนะ
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรอยู่แล้วนะ
อืม ตายแล้วม่อนเล่นโป้ชิวกลางนางก้อยเลือกก้อยอยู่พี่ เออเล่นเลือกก้อย
ก็อันนี้ว่าไปว่าไป
อ่ะ
แต่แต่ถ้า short เอ โอ ที เออมันก็มีโอกาสแต่มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ที่พี่บอกเมื่อเมื่อเมื่อเช้า
มันก็มีโอกาสได้ไงมันก็มีโอกาสได้ไงนะฮะแต่ถ้าคุณไปเออคุณไป
short เอโอที
short ตัวที่แบบ โอ้มันพูดพูดแล้วมันผ่านมาหมดนะใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่
คือถ้า short ใน short เอส ซี บี มันจะหนึ่งห้าเก้าเงี้ยมันก็มา short แถวนี้เหรอมันก็ไม่ใช่
อ่าค่ะค่ะ
อ่าหรือใครอยากมาเล่น rebound เค ซี อี ก็ก็ที่ผมบอกครับว่าประมาณแปดสิบหกใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ก็แปดหกห้าสิบแล้วนี่ลงมาแปดสามแล้วเอาไงดีอ่ะ
อืม
คือมันปิดธรรมชาติของการ rebound อ่ะมันต้องไปปิดอยู่ข้างบนแปดหกห้าสิบแล้วพวกนี้ก็ขึ้นต่อไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้อันนี้มันไม่ใช่คุณขึ้นมาแล้วคุณก็ยอมแพ้เลยให้คุณ rebound volume ก็ตั้งเยอะแสดงว่าเฮ้ยคุณขายเพิ่มดิแบบนี้เขาเรียกเขาเรียกขายขาลง
เค ซี อี นะคะอืม
อ่าเขาเรียกการขายขาลงก็คือม้วนม้วนลงไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
คือคนที่มีหุ้นอยู่ที่ต่ำอ่ะเหมือนกับว่าไม่มีแล้วนะฮะ คนส่วนใหญ่จะติดอยู่ข้างบนแหละเพราะนั้นเจ้าเนี่ยยังขายหุ้นเพิ่มได้อยู่โดยการม้วน
ใช่ใช่
นะพอใกล้ๆแนวที่มีคนติดอยู่แถวๆแปดสิบเจ็ดคุณไม่ยอมผ่าน
อื
เพราะคนอยู่แถวนั้นเยอะก็ลงมาก่อนพอลงมาก่อนธรรมชาติของคนก็คือ
ม ค่ะ
คือยังขาดทุนอยู่ติดแปดเจ็ดขาดทุนสามบาทยังไม่ขายหรอกนะฮะ
อ๋อ
ขาดทุนตั้งยี่สิบเนี่ยที่จะยอมนะฮะ ถ้าสามสิบนี่ยอมแน่นอนนะฮะยอมแพ้ละนะฮะแต่ถ้าห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทแบบไม่ขายแล้วยอมตาย
หมายความว่าเจ้า เอ่อเจ้ายเจ้าเอ่อ
เขาก็จะขายไปเรื่อยๆฮะ
เจ้ายืนขายอ่ะภาษาภาษาเล่นหุ้นก็เรียก
ต้นทุนก็ห้าบาท ต้นทุนก็ห้าบาทนะ
เจ้ายืนขายอยู่นะฮะ
คุณไปยะไปดูเลย เค ซี เจ้าเขาเนี่ยต้นทุนห้าบาท
ค่ะค่ะ
เพราะจากเขาขึ้นจากห้าบาทมาร้อยสามสิบแบบ volume ไม่มีออกมาเลยนะฮะ ออกตอนลง
ฮะ
ออกตอนเริ่มลงมาจากร้อยสามสิบแบบ volume เริ่มเยอะอยู่ข้างบนนะ
ค่ะค่ะ
แสดงว่าไอ้ตอนขึ้นจากห้าบาทเป็นร้อยสามสิบแบบ volume ไม่ได้ออกมาเลย
อ๋อ
เขาเรียกขายขาลง
โอ
อัน้นี้เซียนรุ่นราชาเงินทุนเลยต้องบอกว่าอย่างนั้น
คือตายแล้วควงเจริญนะฮะนักทุนรู้จักกันนะนะหุ้นควงเจริญ
ใช่ อันนี้พูดให้ฟังนะเพราะสไตล์นี้สไตล์ทำหุ้นแบบนี้
ค่ะ
คนนี้ต้องมาจากสมัยราชาเงินทุนแน่นอนื
อ มนะ
คือเราดูสไตล์การ modify นะคือคืออย่างนี้ผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเปิดเผยอะไรมาเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไอการที่เราจะมาพูดในตลาดหุ้น
Market Maker
อ่าเราต้องเรายอมรับความจริงนะครับว่า
ค่ะต้องมี Market Maker
market maker มันเป็นใครนะฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นหุ้นอะไรนะฮะอย่างเราต้องบอกว่า กลุ่มแบงก์ก็ไม่มี market maker หรอก market maker คือกำไรขาดทุนของมันนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
เพราะหุ้นมันมันทุกคนเก็บไว้ตลอดชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ทุกเจ้าก็มีหมดทุกกองก็มีหมดแหละถูกไหมฮะ
อืม
มันก็ไม่มีเจ้านะเจ้าหรือว่าเจ้าของนะ
ค่ะค่ะอืม
คนถือหุ้นใหญ่สุดนะแต่หุ้นทุกตัวมันมีหมดแหละนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อเราเอาหุ้นเข้าตลาดสักตัวสินะฮะ ถ้าคุณมีความสามารถทำบริษัทกำไรแล้วเข้าตลาดแล้วคุณลองเข้าไปแล้วคุณจะเข้าใจที่ผมพูดเลยนะ
ค่ะ
สภาพแบบนี้นะถ้าคุณไม่ใส่บิดนะวังเวงมากเลย
อืมอืมอืม
บิดไม่มีนะถ้าคุณไม่ใส่ไม่มีใครเบียดนะฮะ
อืม
อันนี้เราพูดให้ให้เข้าใจนะว่า
ค่ะ
เออมันเป็นแบบนี้จริงๆนะนะฮะไม่ว่าตลาดไหนในโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเนี่ย จะควบคุมเรื่องอินไซด์นะฮะ
ค่ะค่ะ
กันก็ไม่เอามาใช้กันแต่บ้านเราผมก็เห็นวันนี้กฎหมายกลตออกมา
ค่ะ
นะครับอันนี้พูดให้ฟังนะฮะก็หนังสือพิมพ์สื่อก็เห็นเอาเอาอะไรไปลงก็เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม อ่ะ
มัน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 เป็นคุณภาพของตลาดแต่ละตลาดมันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่ะ
ผมก็ยังมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันยังไม่น่าที่จะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปทำอะไรกับมันด้วยจำนวนเงินมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าจะเล่นนะครับก็ได้นะฮะ
ทอง
อันไหนมันเขียวก็อย่าไปซื้อแดงซื้อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังดูหุ้นที่มันเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่หุ้นเป็นแนวโน้มลงก็
ค่ะ
ซื้อมาวันหนึ่งเมื่อวานวันนี้ขึ้นมาก็ขายแล้วอย่างเงี้ยนะ
เออ
จบไปอย่าไปติด
พี่พี่ ซี พี เอฟ จบไปยังยี่สิบสองยี่สิบหกสองห้านะคะ
ยัง
เอาจบตรงไหนคะ
ตัว ซี พี ใช่ไหม
ซี พี เอฟ ค่ะ
โอ้ยเพิ่งเริ่มขึ้นใจเย็น
เอาไหนพี่บอกว่าแนวต้านที่
แถวๆเนี่ยแถวๆได้มีย่อก่อน
อ๋อ
อาจจะถามจะจะทำอะไรจะทำอะไรต้องถามก่อน
ก็เล็งเล็ง
ไม่มาถามว่าคนที่ถามเนี่ยจะทำอะไรคุณจะเทรดหรือคุณจะถือ
อ่า
ถ้าถือไปจนจบการขึ้นแล้วแล้วจะลงมาใหม่ไปถือลงมาใหม่แล้วหลุดยี่สิบห้าบาทลงไปเนี่ยนะคือหลุดยี่สิบสามบาทลงไปเนี่ยอันนี้ถือว่ายังขึ้นไม่จบเอางี้ไหมให้กันให้เข้าใจก่อน
ติดอยู่
ถ้าคุณติดอยู่นะคุณรอเลยมันยังไปต่อได้อีก
โอเค
อ่าไปต่อได้อีกยังไม่จบคือการขึ้นจากยี่สิบสามบาทมาเนี่ยยังขึ้นไม่จบผมสรุปว่าอย่างนั้นแต่ขึ้นไปน่ะมันโอกาสย่อลงมาที่ยี่สิบห้าเนี่ยเกิดขึ้นได้
<laughs> อ๋อ
อ่าต้องผมต้องถามว่าคุณยาวอะไรไง
ติดติด
เออคุณยาวอะไรถ้าคุณติดอยู่คุณรอรอขายนะ
อืมอืมอืม
รอขายข้างบนนั่นแหละแถวยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอะไรเนี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะติดจองกันมา
เออไม่ต้องเฉลี่ยด้วยเอาเท่านั้นเนี่ยแล้วก็ออกมานะฮะ
<laughs> อืม ค่ะค่ะค่ะ
เฉลี่ยไปปากทุนอยู่ยี่พอเฉลี่ยมันจะมีมี อ่ามันจะมี feeling แบบหนึ่งพอเฉลี่ยไปปุ๊บเฮ้ยทุนลงมาเหลือยี่สิบแปดไว้
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นมายี่สิบเจ็ดเจ็ดฮะรออีกเฉลี่ยนึงไว้เอาวิ่งลงเลย
เอาเหรอ
คือขึ้นขาลงมันไม่สามารถกำหนดราคาขายได้หรอกนะฮะ
อืม
มันจะกำหนดได้ตอนที่แบบรู้งี้นะฮะ
รอขายอย่างเดียว
ให้คุณเอาฟีโบไปวัดเนี่ยมันจะไม่พอดีว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
มันมันแต่ index มันอาจจะวัดได้นะฮะ
ขาลงขาลง
แต่ถ้าเป็นหุ้นรายตัวนะโอ้คุณต้องไปศึกษาเยอะผมว่ามันเสียเวลามาที่จะไปวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัว beta ของหุ้นแต่ละตัวอะไรพวกนี้นะมันเสียเวลานะ
อืมอืม ค่ะ
แล้วแล้วทีมันก็เราเห็นนะเจ้านี้เล่นอยู่ดีๆใช่ไหมมันเปลี่ยนมือไปแล้วอีกคนทำเนี่ย
ค่ะอืม
feeling ก็ไม่เหมือนเดิมละนะ
อืม
ก็
อ่ะ
ก็มันเป็นอย่างที่เราคุยกันมานะครับแต่เราก็ต้องคุยกันทุกวันนะ
ค่ะ เออ เห็นเขาบอกพี่นิพนธ์พูดซ้ำเหมือนเดิม <laughs> อ่ะ
ก็ใช่ที่ให้ผมพูดอะไรแล้วมันเป็นเหมือนที่ผมพูดไม่แรกผมบอกคิดว่าเนี่ยมันยังไม่หลุดนะถ้าคุณจะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
short ทีเฟกนะอ่ะคุณก็ทำใจแล้วกันพรุ่งนี้มันเด้งคุณก็
ค่ะ
stop loss ไป
ค่ะ ค่ะ
สูงกว่าเก้าเก้าห้าคุณก็ stop loss ไปแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
อืมใช่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ่ะ แล้วทองคืนนี้ล่ะคะพี่
อ่าทองเมื่อคืนใช่ไหมครับก็มีคน long มาของเราถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ถามว่ามีใคร long อีกมีผมไม่อีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ผม long มาแต่ผมปิดไปแล้วนะ
อืม
ผมคิดว่ามันจะลงทำสี่ทีหนึ่งแต่ผมก็ยังยืนยันว่ามันจะมีสามคลื่นนะฮะ
อืม
สามคลื่นที่สูงกว่าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าถามว่า เอออาจารย์คิดว่ามันจะเท่าไหร่ผมว่าสูงกว่าเดิม
ค่ะ อืม
แล้วก็ลงมาอีก
อืม อืม แล้วทำไงต่อคะตอนนี้
<laughs> ทอง ทองตอนนี้ก็คือรอ short รอ short close นะ
เราปิด
หรือจะ short close ไปก็ได้แล้วรอ long ใหม่ที่ไม่หลุดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสอง
ค่ะ
นะครับอาจจะลงมาทีนึงก็ได้เนี่ย
เหมือนเมื่อคืนใช่ไหม พันสองร้อยห้าสิบสอง
ตราบใดถ้ายังไม่นับสามนะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ยังเป็น sideway อยู่นะตอนนี้ยังไม่นับสามนะครับยังอยู่ในสองอยู่ถือว่าเป็นการปรับฐานอยู่นะฮะ
อืม ค่ะ อยู่ในสอง
เพราะนั้นเนี่ยปรับฐานโอ้ยเมื่อวานใครซัดไปถึงตรงนี้ได้สัญญาเราสองร้อยเลยนะคุณมอดเยอะนะ
อืมอืม
สองร้อยบาทนี่ถือว่าเยอะนะสองร้อยบาทนี่ก็คือหนึ่งสัญญาย่อยเนี่ยได้สิบได้พันหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสัญญาใหญ่สัญญาหนึ่งได้ห้าพันนะ
ค่ะ ค่ะ
สิบสัญญาก็ห้าหมื่นนะเยอะนะ
อืม ค่ะ
ห้าหมื่นนี่ลงทุนห้าหมื่นนะไม่ได้ลงทุนเยอะนะเยอะนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ได้ค่ะ พี่นิพนธ์
อ่า
อ่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับคุณดิครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ตลาดในตอนนี้ที่คุณนิพนธ์บอกเจ้าไม่ยอมให้ลงนะฮะ ถ้าเจ้าไม่ยอมให้ลง อ่ะ เราก็หากินกันไปนะฮะ ตามเจ้าเข้าไปนะคะ ว่ามีการขยับตัวยังไงกันบ้างในตอนนี้สำหรับหลายๆท่านเองนะคะ ค่ะ อ่ะ ใครติดอะไรก็รอขายกันบ้างนะ ถัวอะไรถ้าถัวไม่ใช่แล้วก็ตัดใจนะ ค่ะ เอ่อ พักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าติดตามกับคุณธีรศักดิ์แล้วก็คุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะ พักสักครู่ค่ะ